สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวนภศรเทพปัญญานะคะ อายุ 42 ปีค่ะ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวค่ะตอนนี้
ผมสิวิทย์ เลเชียงแสนครับ อายุ 43 ปี ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ
ครั้งแรกเลยนะคะ ก็มาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมนะคะ 2566 ค่ะ ย้อนความไปก่อนคือตอนนั้นเดินทางไปที่จีน แล้วพอกลับมาเมืองไทยติดโควิด แล้วรอบนี้คือประจำเดือนมาแบบไม่หยุดเลย 30 วันนะคะ ก็คือเป็นครั้งแรกเลยที่เจออาจารย์ แล้วก็ได้เข้ามารักษาที่โรงพยาบาล Samitivej ศรีนครินทร์ค่ะ สาเหตุที่ตัดสินใจนะคะ ก็คือได้เจออาจารย์อลิสา แล้วก็ได้ทำการรักษาที่เกี่ยวกับเรื่องประจำเดือนมาไม่ปกติอะค่ะ ตอนนั้นคือตั้งใจที่จะรักษา ผู้มีบุตรยากอยู่แล้ว ก็คือรักษาแบบ ICSI อยู่แล้วค่ะ ก็เลยตัดสินใจที่จะทำกับอาจารย์เลยค่ะ เพราะว่าตอนนั้นรู้สึกว่าได้สอบถามกับพยาบาลค่ะว่าที่นี่มีรักษาผู้มีบุตรยากไหม แล้วเขาบอกว่าคุณหมอที่คุณรักษาอยู่อะแกรักษาคนมีบุตรยากนะสนใจไหม ตอนนั้นก็เลยคิดในใจโอ้ยอย่างนั้นก็คือแบบว่าตรงใจเลยค่ะ ก็เลยอยากรักษากับอาจารย์เลยค่ะ คือชอบตัวอาจารย์อลิสาตรงที่ว่าอาจารย์แจ้งความจริงทั้งหมด แกจะไม่ให้ความหวังหรืออะไรเลย คือบอกตามความเป็นจริงเลยว่าอัตราที่จะสำเร็จมีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อัตราที่จะผิดหวังมีเท่าไหร่ ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่าเราจะไม่มีความคาดหวังเกินไป แล้วก็ยังมีโอกาสนิดๆที่เราจะสำเร็จด้วย คือรู้สึกว่าไม่ขายโฆษณาค่ะ ก็คือค่อนข้างที่จะ พูดความจริงมากกว่า มันทำให้เราตัดสินใจทำที่นี่ด้วยค่ะ ตั้งแต่เริ่มขั้นตอนกระตุ้นไข่นะคะ คือตอนนั้นต้องบอกก่อนว่าความหวังของเรานี่คือมั่นใจเลยว่าเราต้องมีไข่เยอะแน่นอน เพราะว่าเราเป็นคนดูแลสุขภาพดี แล้วก็ทานอาหารบำรุง แล้วก็ทานอาหารที่มีประโยชน์นะคะ แต่พอคุณหมอแจ้งว่าเรามีไข่ตั้งต้น1ใบนะคะ แล้วก็กระตุ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้1ใบที่มีคุณภาพนะคะ ก็ตอนนั้นต้องบอกก่อนว่ารู้สึกเสียใจนะคะ คือถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นคือพอคุยกับคุณหมอก็คือ อันความรู้สึกไว้พอลงรถไปก็คือร้องไห้เลย คือรู้สึกค่อนข้างที่จะ เสียเซลล์นิดนึงค่ะ เพราะว่าเราก็มั่นใจอย่างดีว่าเราดูแลตัวเองดีอะค่ะ แต่ทำไมได้ไข่แค่ใบเดียว คือมันคุณหมอเขาก็บอกว่าโอกาสที่มันจะ น้อยน้อยมากอะค่ะ โอกาสน้อยมาก เพราะว่าได้แค่ฟองเดียวค่ะ แต่ตอนนั้นก็คือทำใจไว้ละค่ะ
คิดว่าน่าจะได้มากกว่านี้ แต่ก็ไม่เป็นไร มีหนึ่งฟองก็ยังดีครับ ยังมีโอกาส
ความสำเร็จในการตั้งครรภ์ครั้งแรก แล้วก็จากไข่หนึ่งใบของตัวเองต้องบอกว่ารู้สึกแบบเซอร์ไพรส์ <laughs> นะคะ คือโอกาสที่มันจะเป็นไปได้ก็คือค่อนข้างน้อยมากๆค่ะ แต่ก็รู้สึกดีใจมากๆค่ะที่สำเร็จนะคะ จากไข่หนึ่งใบคือไข่ทองคำที่คุณหมอบอกจริงๆนะคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าดีใจที่สุดเลยค่ะที่ตั้งครรภ์สำเร็จนะคะ จากไข่หนึ่งใบค่ะ
ตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจด้วย เพราะว่าก็รอมานานว่า ภรรยาจะท้อง <laughs> สักทีครับ ก็ไม่กดดันอะไรเขามากครับ คือจะมีไม่มีก็ ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเราก็ ดีใจ แล้วก็คิดว่ามัน สำเร็จแล้วอะ ครับ
ดูแลตัวเองดีมากๆค่ะ เพราะว่าสิ่งที่เราคอยในชีวิตก็คือเราประคบประหงมเขาอย่างดีเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคุณพ่อช่วยมากๆเลยคือช่วงประมาณไตรมาสแรกเลยนะคะ คุณหมอก็บอกแนะนำเนาะแบบว่าถ้าเราพักได้เราพักให้ดีที่สุดก็คือไม่ทำงานเลยนะคะ ก็คุณพ่อก็ช่วยแบ่งเบาภาระในที่ตรงนี้ให้เราไม่ต้องกังวลใจ เราไม่มีความเครียดเราก็รู้สึกว่าผ่านไตรมาสแรกไปอย่างสบายเลยค่ะ พอไตรมาส2เราก็ไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้าง แต่ก็คืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีที่โอเค แล้วก็ไม่เสี่ยงต่ออะไรที่จะเกิดขึ้นกับการตั้งครรภ์ครั้งนี้ อันนี้ต้องบอกตรงๆ เพราะว่าตัวเองเป็นโรคแพนิคด้วย ก็คือค่อนข้างที่จะ safe มากๆเลยค่ะ ก็คือดูแลตัวเองอย่างดีมาตลอดระยะเวลา 9 เดือนเลยค่ะ
ทำแทนทุกอย่างเลยครับ เรื่องทำความสะอาดห้องซักผ้าไป ทุกอย่างเลยครับ <laughs> ส่วนมากก็จะให้กำลังใจซะมากกว่าครับ
ใช่
อย่าให้เขาเครียดครับ หลักๆเลย ให้เขาอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆครับ ไม่ให้เดินเยอะ
ตลอดระยะเวลาตั้งครรภ์นะคะ คุณหมอให้คำปรึกษาดีๆมากค่ะ ก็คือคุณหมอจะให้เรานะคะ ดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ก็คือว่าทานยาให้ตรงเวลา แล้วก็สอดยาให้ตรงเวลา เพราะว่าเรารักษาแบบ ICSI ทุกอย่างก็ค่อนข้างที่จะเป๊ะนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณหมอจะดูแลเรื่องแบบว่าการขับถ่ายท้องอืดหรือว่าอะไรเงี้ย โทรไปหาคุณหมอปุ๊บ คุณหมอก็จะให้คำปรึกษาแล้วก็มียามาทาน เพื่อจะให้ทุกอย่างผ่านไปด้วยดีค่ะ ทั้งอาหารการกินอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงเวลาไหนที่เราอยากจะไปเที่ยวคุณหมอก็จะแนะนำว่าไตรมาสนี้ ไตรมาสที่2กำลังดีนะคะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไตรมาสที่3เราควรพักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคุณหมอให้คำปรึกษาตลอดระยะเวลาเริ่มตั้งครรภ์จนถึงคลอดเลยค่ะ แล้วก็หลังตั้งครรภ์แกก็ดูแลอีก เพราะว่าหลังตั้งครรภ์ไปแล้วก็คือคลอดน้องเสร็จแล้วก็ยังปรึกษาแกอีก แกก็ให้คำปรึกษาตลอดว่าต้องทานอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ประมาณว่าบำรุงตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือว่าวันที่ฉันรอที่สุดมาในชีวิตมาถึงแล้ว คือต้องบอกกันว่า นอนไม่หลับเลย ตั้งแต่คืนวันที่ 31 สิงหานะคะ เพราะว่าคลอดวันที่ 1 กันยา เอาง่ายๆคือว่าตื่นเต้นมากอะคือนอนไม่หลับตื่นเต้นสุดๆเลยค่ะ แต่ก็คือพยายามทำใจให้ดีว่าคนที่เรารอมาทั้งตลอดชีวิตจะเจอหน้าเขาแล้วอะค่ะ คือบอกว่าตื่นเต้นที่สุดแล้วก็แอบร้องไห้ด้วย
ก็ตื่นเต้นตลอดอะแต่ก็ขอให้มันผ่านไปได้ดีครับ ตอนแรกที่เห็นหน้าลูกก็ ดีใจครับดีใจที่เห็นลูกแข็งแรง แล้วก็ร้องเสียงดังนี่ก็ดีใจมากแล้ว
สำหรับการทำ ICSI นะคะเป็นวิธีการรักษาผู้ป่วยด้วยเทคโนโลยีการเจริญพันธุ์นะคะ เป็นการที่เราใช้รักษาในคู่สมรสที่มีบุตรยากค่ะ โดยเราจะเลือกตัวอสุจิที่แข็งแรงที่สุดและดีที่สุดภายในการดูด้วยนักวิทยาศาสตร์จำนวน 1 ตัว มาผสมกับไข่ของคุณผู้หญิงที่ดีที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้ตัวอ่อนและนำตัวอ่อนนั้นนะคะ ไปย้ายฝั่งเข้าสู่โพรงมดลูกของผู้หญิงเพื่อให้มีการตั้งครรภ์นะคะ แล้วก็โอกาสในการตั้งครรภ์เนี่ยจะเพิ่มได้ถึงประมาณ 70% เลยค่ะ สำหรับคู่สมรสที่มีปัญหามีบุตรยากนะคะ แล้วก็มีข้อบ่งชี้ในการทำ ICSI นะคะ ก็คือจะแบ่งได้เป็นทั้งคู่สมรสที่มีปัญหาในฝ่ายชายนะคะ แล้วก็คู่สมรสที่มีปัญหาในฝ่ายหญิงค่ะ คู่สมรสที่มีปัญหาในฝ่ายชายก็ได้แก่เช่น คู่สมรสที่มีปัญหาอสุจิผิดปกตินะคะ มีการเคลื่อนไหวที่น้อยนะคะ มีรูปร่างที่ผิดปกติ หรือในผู้ป่วยบางรายนะคะ อาจจะมีท่อนำอสุจิตันค่ะทำให้ไม่สามารถที่จะหลั่งอสุจิออกมาได้นะคะ หรือมีความผิดปกติของโรคบางโรคนะคะ ที่ทำให้การผลิตอสุจิน้อยลง ส่วนสำหรับในฝ่ายหญิงนะคะ ก็อาจจะพบได้ในผู้ป่วยที่มีปัญหาท่อนำรังไข่ตันค่ะ หรือมีความผิดปกติเกี่ยวกับมดลูกนะคะ หรือว่ามีความผิดปกติเกี่ยวกับการตกไข่ค่ะ หรือว่ามีจำนวนไข่ตั้งต้นที่น้อยนะคะ หรือในผู้ป่วยที่อายุมากค่ะ ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้มีบุตรยากนะคะ เราก็จะใช้การทำ ICSI เนี่ยค่ะ เพื่อช่วยให้มีการตั้งครรภ์ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ สำหรับโอกาสการทำ ICSI นะคะ ก็อาจจะขึ้นอยู่กับปัจจัยทั้งผู้ป่วยนะคะ ทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยการทำ ICSI นะคะ จะช่วยเพิ่มโอกาสความสำเร็จในการตั้งครรภ์ได้สูงกว่าวิธีธรรมชาติค่ะ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 60-80% เลยนะคะ ก็จะทำให้คู่สมรสที่มีปัญหามีบุตรยากเนี่ยมีโอกาสที่จะตั้งครรภ์ได้มากขึ้นค่ะ สำหรับปัจจัยที่ทำให้การทำ ICSI ประสบผลสำเร็จนะคะ ก็อาจจะต้องอาศัยหลาย ๆ ปัจจัยค่ะ ที่จะทำให้การตั้งครรภ์นั้นประสบความสำเร็จนะคะหนึ่งก็อาจจะเป็นความเชี่ยวชาญชำนาญการของทีมแพทย์นะคะ ในการที่จะดูแลผู้ป่วยนั้นๆนะคะ 2. ความพร้อมของห้องแลบห้องเพาะเลี้ยงตัวอ่อนนะคะ รวมถึงนักวิทยาศาสตร์ที่มีความชำนาญในการที่จะดูแลตัวอ่อนค่ะ 3. เป็นความพร้อมของผู้ป่วยที่จะให้ความร่วมมือกับแพทย์นะคะ ในการใช้ยาการบริหารยาต่างๆ 4. ก็เป็นการเลือกใช้ยาให้เหมาะสมกับผู้ป่วยในรายนั้นๆนะคะ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นการที่จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยประสบผลสำเร็จในการทำ ICSI ได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะปกติในการทำ ICSI ก็จะมีกระบวนการหนึ่งค่ะ เรียกว่าการกระตุ้นไข่นะคะ โดยปกติเนี่ยการกระตุ้นไข่ก็คือจะเป็นการใช้ยาค่ะ ในการฉีดเข้าที่กล้ามเนื้อบริเวณพุงชั้นไขมันที่หน้าท้องนะคะ เพื่อเป็นการกระตุ้นไข่ โดยปกติแล้วเนี่ยเราก็จะเลือกใช้ยาให้มีความเหมาะสมกับผู้ป่วยในรายนั้นๆนะคะ เพื่อให้ปริมาณไข่เนี่ยให้ได้ขนาดที่เหมาะสมไม่มากหรือน้อยจนเกินไปค่ะ ปกติจำนวนไข่ที่ได้ก็จะขึ้นอยู่กับไข่ตั้งต้นของผู้ป่วยในรายนั้นๆด้วยค่ะ ว่ามีขนาดเท่าไหร่ เช่น สมมติมีตั้งต้นประมาณ 10 ใบนะคะ การกระตุ้นไข่เนี่ยก็ควรจะได้อย่างน้อยประมาณ 10 ใบนะคะ หรืออาจจะได้มากกว่านั้นก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณภาพของไข่เนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับรายบุคคลนะคะ อาจจะต้องดูอีกทีหลังจากการเก็บไข่ออกมาแล้วค่ะว่าคุณภาพไข่ของผู้ป่วยเนี่ยจะได้ตรงตามกับจำนวนของคนไข้ที่เก็บออกมาได้หรือเปล่าค่ะ โดยปกติแล้วนะคะ ถ้าอัตราความสำเร็จในการที่จะกระตุ้นไข่เก็บไข่ โดยในงานวิจัยเนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยถ้าสมมติไข่ประมาณ 8 ใบอะค่ะ อัตราความสำเร็จก็จะอยู่ที่ประมาณสัก 20% ทีนี้ในผู้ป่วยรายนี้นะคะ ไข่เนี่ยเก็บได้ 1 ใบนะคะ โอกาสสำเร็จจริงๆเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยมากๆเลยค่ะ ถ้าเทียบเป็นอัตราความสำเร็จเนี่ยอาจจะน้อยกว่าประมาณ 10% ได้ค่ะ สำหรับในผู้ป่วยรายนี้นะคะ ที่มีการตั้งครรภ์ได้สำเร็จแล้วก็ ปัจจัยที่ส่งผลก็อาจจะขึ้นอยู่กับทุกขั้นตอนเลยค่ะ ที่มีกระบวนการในการรักษาสำคัญหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การเลือกใช้ยาให้เหมาะสมนะคะ ในสำหรับผู้ป่วยเพื่อที่จะกระตุ้นไข่ให้ได้คุณภาพดี รวมถึงกระบวนการเก็บไข่ค่ะ แล้วก็การผสมตัวอ่อนการทำ ICSI นะคะ โดยก็ต้องมีความชำนาญของนักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ห้องแลบที่ได้มาตรฐานค่ะ นอกจากนี้นะคะก็จะมีการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนด้วยค่ะ เพื่อที่จะช่วยยืนยันนะคะว่าตัวอ่อนที่ได้ออกมาเนี่ยเป็นตัวอ่อนที่ปกติค่ะ ไม่มีความผิดปกติทางโครโมโซมใดๆ เพื่อที่ทำการย้ายกลับเข้าไปในโพรงมดลูกแล้วเนี่ยจะมีโอกาสตั้งครรภ์ได้มากที่สุด นอกจากนี้เนี่ยหมอยังมีการใช้เทคนิคพิเศษนะคะ ชื่อว่า ERA test ซึ่งเป็นการตรวจความพร้อมของเยื่อบุโพรงมดลูกก่อนค่ะ เพื่อที่จะให้การย้ายตัวอ่อนกลับเข้าไปเนี่ยเป็นการย้ายที่แม่นยำมากยิ่งขึ้นค่ะ ช่วยคำนวณหาวันเวลาที่เหมาะสมในการย้าย เพราะฉะนั้นเนี่ยกระบวนการทุกอย่างที่ทำไปเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มโอกาสการตั้งครรภ์ได้มากขึ้นค่ะ ถึงประมาณ 70% ค่ะสำหรับคู่สมรสนะคะที่มีปัญหามีบุตรยากและต้องการเข้ามาปรึกษาเกี่ยวกับการทำ ICSI นะคะ ก็แนะนำให้พบแพทย์เฉพาะทางนะคะ ผู้เชี่ยวชาญด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ค่ะ เพื่อที่จะประเมินภาวะต่างๆ ที่ทำให้คู่สมรสมีภาวะมีบุตรยากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งฝ่ายหญิงและฝ่ายชายนะคะ 2นะคะ กระบวนการทำ ICSI นะคะ ก็จะมีกระบวนการ 3 ข้อหลักๆ ใหญ่ๆค่ะ ก็ได้แก่กระบวนการกระตุ้นไข่นะคะ กระบวนการเก็บไข่ แล้วก็กระบวนการย้ายตัวอ่อนค่ะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระบวนการทุกกระบวนการนะคะ ต้องไม่มีข้อห้ามในการทำค่ะ แล้วก็ควรที่จะอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดนะคะ เพื่อที่ทำให้การทำ ICSI เนี่ยประสบผลสำเร็จได้มากยิ่งขึ้นค่ะ
สิ่งที่ประทับใจที่สุดสำหรับพี่นะคะก็คือก็ยังต้องยอมรับว่าเป็นทีมแพทย์และทีมพยาบาลอย่างนี้ดีกว่าคือตั้งแต่ เริ่มทำกระบวนการทำ ICSI จนถึงตั้งครรภ์จนถึงคลอดอะค่ะก็คือน้องพยาบาลดูแลดีมากๆเลยนะคะก็คือจำได้หมดอะ <laughs> จำหน้าน้องได้หมดแล้วน้องก็น่าจะจำได้เพราะว่ามาบ่อยมากๆเพราะว่าช่วงแรกๆค่ะจะเป็นช่วงที่แบบว่าเริ่มใส่ตัวอ่อนแล้วพอน้องติดอะค่ะจะเป็นช่วงรู้สึกว่าตอนนั้นจะมีภาวะแท้งคุกคามด้วยก็เลยเข้ามาบ่อยๆคือคุณน้องพยาบาลนะคะจะน่ารักมากเขาจะแนะนำบอกว่าพี่อย่าเดินขึ้นมานะพี่เรียกรถเข็นนะอย่างเงี้ยมันจะไม่กระทบกับการตั้งครรภ์ของพี่คือเป็นคำแนะนำที่มีประโยชน์มากๆนะคะคือเขาอุตส่าห์แบบคือช่วยคือมันนอกเหนือจากงานที่เขาทำอ่ะเขาก็ยังช่วยดูแลเราพี่อย่างนี้นะพี่อย่างนั้นนะคือรู้สึกว่าทั้งทีมแพทย์แล้วก็ทีมพยาบาลคือดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะก็เลยรู้สึกประทับใจเป็นพิเศษเลยค่ะ เอาเป็นว่าเป็นเคสตัวเองเป็นตัวอย่างค่ะ อยากฝากให้คนที่อยากมีลูกทุกคนนะคะ แบบว่าอย่านิ่งนอนใจเลยนะคะ อย่ารอให้อายุ 40 แล้วมาทำแบบนี้เลย คือรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะมันเหนื่อย แล้วก็อัตราความสำเร็จในการทำ ICSI ค่ะ มันจะได้น้อยนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ มาปรึกษาคุณหมอเลยนะคะ ถ้าปล่อยธรรมชาติแล้วไม่มีนะคะ ไม่ต้องรอเวลานะคะ มาได้เลยค่ะ รับรองว่ามาที่นี่นะคะ Samitivej ศรีนครินทร์นะคะ คุณจะได้รับบริการทุกระดับประทับใจแน่นอนค่ะ คุณหมอให้ความรู้นะคะ แล้วก็ให้ข้อมูลที่แท้จริงในการทำ ICSI แน่นอนนะคะ อยากให้ทุกคนรีบมาปรึกษาค่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา